จันศักดิ์
ดิฉันนางสาวอรวรรณชื่นบุญงาม พวกเราครูโรงเรียนวัดพระปฐมเจดีย์มหินทรศึกษาคาร เราสองคนจะพาท่านมารู้จักกับโรงเรียนของเรากันนะคะ
ก่อนอื่นเรามาทราบประวัติของโรงเรียนกันก่อนนะครับ เพราะโรงเรียนของเรานั้นมีประวัติอันยาวนานและน่าสนใจมากครับ
ค่ะ โรงเรียนวัดพระปฐมเจดีย์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครปฐมเขต1ตั้งอยู่เลขที่ 31 ถนนขวาพระ ตำบลพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม เริ่มจัดตั้งเป็นโรงเรียนหลวงแห่งแรกสำหรับสอนหนังสือไทยแก่ราษฎรจังหวัดนครปฐม เมื่อพุทธศักราช 2429 ตามพระราชดำริของรัชกาลที่ 5 อาศัยศาลาการประเรียนของวัดเป็นที่เรียน ต่อมาสมัยรัชกาลที่ 6 ทรงประกาศใช้พรบประถมศึกษา พุทธศักราช 2464 ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2464 เป็นต้นมา ในปีพุทธศักราช 2465 จางวางโทพระยามหินทรเดชานุวัตร สมุหเทศาภิบาลมณฑลนครชัยศรี ได้สร้างอาคารเรียนแบบป.2 เรือนปั้นหยา2ชั้น และรัชกาลที่ 6 พระราชทานนามชื่อโรงเรียนว่า มหินทรศึกษาคาร ซึ่งมีชื่อทางการว่า โรงเรียนประชาบาลตำบลนครปฐม1 มหินทรศึกษาคาร เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2465 จึงเป็นนิมิตมงคลถือเป็นวันก่อตั้งโรงเรียน โดยมีนายโสพล หรือเฮงสุขหมอก เป็นครูใหญ่คนแรก
ปัจจุบันโรงเรียนวัดพระปฐมเจดีย์ได้ทำการเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นอนุบาล 3 และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีพระพรหมเวทีเจ้าคณะภาค 15 เป็นองค์อุปถัมภ์โรงเรียน มีนายไพชยนต์ภูลขวัญเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน นายสุทินผิวอ่อน และนางสาวสู่ขวัญตลับนาคเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน
วิสัยทัศน์ โรงเรียนวัดพระปฐมเจดีย์เป็นโรงเรียนวิถีพุทธ เน้นหลักเบญจศีล เบญจธรรม เป็นผู้นำทางวิชาการ บริหารจัดการโดยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ผู้เรียนมีลักษณะอันพึงประสงค์ของสังคม บุคลากรในสถานศึกษาเป็นผู้มีความรู้ความสามารถ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความสามารถตามศักยภาพ อัตลักษณ์ วิถีพุทธ ปรัชญา โรงเรียนวัดพระปฐมเจดีย์เป็นสถานศึกษาที่มุ่งเน้นความเป็นเลิศทางวิชาการ ควบคู่กับจริยธรรม อันเป็นรากฐานสำคัญในการศึกษาต่อในระดับสูงขึ้นอย่างมีศักยภาพ แห่งความเป็นพลเมืองดีของประเทศชาติ โดยสมบูรณ์ในอนาคต
สภาพทั่วไปของโรงเรียน โรงเรียนวัดพระปฐมเจดีย์ของเรามีอาคารเรียนทั้งหมด 5 หลังประกอบด้วย อาคาร 1 จัดเป็นห้องเรียนประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 มีห้องเรียนพิเศษประกอบด้วย ห้องคอมพิวเตอร์ 4 ห้อง ห้องวิทยาศาสตร์ 2 ห้อง ห้องซาวแลบ 2 ห้อง ห้องพระพุทธศาสนา ห้องพยาบาล ห้องประชุม ห้องเกียรติยศ ห้องดนตรี ห้องสมุด และห้องกลุ่มบริหารงานทั่วไป อาคาร 2 จัดเป็นห้องเรียนประถมศึกษาปีที่ 2 ถึง 3 มีห้องผู้อำนวยการโรงเรียน ห้องกลุ่มบริหารงานวิชาการ ห้องกลุ่มบริหารงบประมาณ และห้องกลุ่มบริหารงานบุคคล อาคาร 3 จัดเป็นห้องเรียนระดับชั้นอนุบาล 1 ห้องบ้านบอล และร้านค้าสวัสดิการ อาคาร 4 จัดเป็นห้องเรียนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึง 3 ห้องสมุดอนุบาล อาคาร 5 จัดเป็นห้องเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 2 และโรงอาหาร
โรงเรียนของเรามีการพัฒนาความก้าวหน้ามาเป็นลำดับ ตั้งแต่เปิดทำการเรียนการสอนจนถึงปัจจุบัน โรงเรียนวัดพระปฐมเจดีย์ได้เปิดสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้รับการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนของเรามีห้องสมุดที่ทันสมัย เป็นแหล่งเรียนรู้ดูโลกกว้าง มีห้องเรียนปฐมวัยที่สดใสน่าเรียน โรงเรียนวัดพระปฐมเจดีย์ได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง พัฒนาก้าวไกลไปกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ โดยมีห้องเรียนคอมพิวเตอร์ใหม่พร้อมด้วยอุปกรณ์ที่ทันสมัย มีการปรับปรุงทัศนียภาพให้สวยงามอยู่เสมอ มีการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน คุณภาพครู พัฒนาแหล่งเรียนรู้ และอื่นๆ เป็นลำดับ ความเจริญเหล่านี้เกิดจากบุคลากร ชุมชน และชาวพระปฐมเจดีย์ทุกท่าน ร่วมกันพัฒนาด้านคุณภาพผู้เรียน ทางโรงเรียนได้ส่งเสริมความรู้ในด้านต่างๆ ตามความสนใจ และความถนัดของผู้เรียน เช่น ดนตรี กีฬา การแข่งขันทักษะวิชาการ การงานอาชีพ สามารถสร้างชื่อเสียงให้ทางโรงเรียนทั้งในเขตพื้นที่การศึกษา ระดับภูมิภาค และระดับชาติ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทางโรงเรียนวัดพระปฐมเจดีย์มีการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขอนามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง มีโรงอาหารที่ถูกสุขลักษณะ และอาหารที่มีประโยชน์ครบถ้วน มีการแนะแนว ติดตาม ดูแล เยี่ยมบ้านนักเรียนในทุกๆปี และให้การช่วยเหลือในด้านทุนการศึกษา มีการปกครองนักเรียนให้เป็นแบบอย่างที่ดีในสังคม ห่างไกลจากยาเสพติด และดูแลความประพฤติ นักเรียนที่มีความประพฤติไม่เหมาะสม ทางโรงเรียนจะดำเนินการส่งเสริมทางด้านกิจกรรมสาธารณะ อีกทั้งโรงเรียนวัดพระปฐมเจดีย์ยังมีความกระตือรือร้น ที่จะดำเนินไปควบคู่กับสถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบัน เพื่อมุ่งหวังให้นักเรียนมีรากฐานชีวิตและสุขภาพที่ดี
ด้วยความพร้อมในทุกๆด้านส่งผลให้โรงเรียนวัดพระปฐมเจดีย์ของเรานั้นได้รับรางวัลต่างๆมากมายดังนี้ครับ โล่รางวัลพระราชทานสมเด็จพระขนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับประเทศจากการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะประเภทชายระดับประถมศึกษา รางวัลชนะเลิศการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะระดับภาคคณะสงฆ์ รางวัลชนะเลิศการประกวดมารยาทไทยระดับประถมศึกษาเนื่องในการจัดงานวันแม่แห่งชาติสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐม รางวัลเหรียญทองจากการแข่งขันในงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนในระดับเขตพื้นที่การศึกษาระดับภูมิภาคและระดับชาติหลายรายการ มีนักเรียนที่ได้รับรางวัลจากการแข่งขันความสามารถของกลุ่มสาระการเรียนรู้ในรายวิชาต่างๆทุกๆปีการศึกษา นอกจากนี้โรงเรียนวัดพระปฐมเจดีย์ของเรานั้นยังมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ โอเน็ต โดยมีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าทุกระดับทั้งในระดับเขตพื้นที่การศึกษาระดับจังหวัด ระดับสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและระดับประเทศเป็นประจำทุกปี
กิจกรรมต่างๆที่โรงเรียนจัดทำเป็นประจำทุกปี มีดังนี้ค่ะ
โรงเรียนวัดพระปฐม
กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ
วันที่14 มิถุนาเป็นมิ่งสยามพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
การประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะ
ไกล องค์พระปฐมเจดีย์สูงเสียดฟ้า คือเจดีย์ทรงคุณค่าอันยิ่งใหญ่
เปิดงานนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์
คำสอนพระศาสดามั่นคงไว้การศึกษาก้าวไปยั่งยืนนาน โรงเรียนเรา
เข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี
เรียนวิธีพจน์สำคัญสุดไตรสิกขาเป็นพื้นฐาน วิชาการเด่น
กิจกรรมกีฬาภายใน
ดนตรีชาญร่วมมือประชาสัมพันธ์ชุมชนด้วยดีมา
งานบัณฑิตน้อยและวันแห่งความสำเร็จ
เราตั้งมั่น สามัคคีวินัยนั้นต้องรักษา กตัญญู
กิจกรรมแห่งานประเพณีสงกรานต์
ที่สั่งสอนมาตระหนักค่ามารยาทงามตามคันลอง
วันนี้โรงเรียนวัดปฐมเจดีย์มีความพร้อมในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านอาคารสถานที่ บรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และบุคลากรที่มีคุณภาพ ล้วนแล้วแต่จะทำให้โรงเรียนวัดพระปฐมเจดีย์เป็นโรงเรียนที่น่าอยู่ จัดการศึกษาได้มาตรฐาน ยึดมั่นในการหล่อหลอมนักเรียน ให้มีคุณภาพและเป็นพลเมืองที่ดี สร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติสืบไป
ใช้ปฏิบัติธรรม เราที่เกิดมาจนเพราะเป็นคนเลือกเกิดไม่ได้ ความจนไม่น่าละอายแม่สอนให้ปฏิบัติธรรมเสด็จแม่ทรงสอนว่าความชั่วช้าคดโกงนั้นต่ำ